มา
ใช่ว่าเขาเรารู้จักอยู่บ่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ให้นั่งได้ไหมคะหักไหมคะ
เดี๋ยวเราจะมานั่งลุ้นกัน
หักค่ะ หักค่ะไม่ต้องต่อ
คุณอะไร
เดี๋ยวให้เจ้าของเขามาเปิดนะพี่น้อง
ว่านะก็จะหักแล้ว โอ้โห ห้าม
โอ้ยมีดแหลมแหลมอยู่ในนั้น
ห้ามอะไรคะห้าม
ห้ามโยน
โยน
โยนห้ามโยน
ห้ามโยนเชลโอนะ
ห้ามโยน
โอ้
อ่ะ
ฟังว่าห้ามกิน
เจย โอ้
โอ
โอ้โห
โห
โอ้โห
้
เฮ้ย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 
โอ
ขวานฟ้า
เฮ้ย
้
หน้าดำโอ้
เฮ้ยเออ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 
เออ พ่อฟื้นจะเปิดให้นะ
เออโอ้
อันนี้เป็นของใครนี่ยัง
คะเดี๋ยวพ่อฟื้น
โอ้โหแกะ
ไม่รู้เลยของ
เปิดให้นะ
ให้นะ
พ่อฟื้นเหรอ
คะ ของใครก็ของใครแหล้วเนาะพ่อฟื้นเนาะ
ของ ของแม่คำใสแต่เป็นฝากให้เจ้
ของแม่คำใส แต่
ใช
ย
เป็นฝากให้เจ้ยลุ้น
่
จุ้ย
นะคะ
ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะ
ไม่ใช่ทองคำแล้ววะ
กล่องใหญ่มากเลย
ที่นาลุงพลอย่าเพิ่งเปิด
แกะให้
นะคะ
กว้างนะอย่าเพิ่งเปิดกว้างนะ
เลยนะ อีเพาะอย่าเอาตูดอีเพาะมา
เอาเต็มเลย
อีเพาะตูด
ปานโอ้โ
เต็มกล้องแอนน่ะ
เอาให้เลยเอา
โอ้โ
ห
ให้เลยเนาะ
หเต็มเลยเพาะ
เต็มเต็ม
เอา มีดอิโต้เลย
แล้วก็ให้เจ้าของเขาลุ้นเองนะคะ
ขวานฟ้าหน้าดำแบบ
โอ้
โอ้เขาเห็นแล้ว
ว่า
เห็นแล้วบ่
อุ้ยเคยเห็นแล้ว
ผลไม้บ่
หน่อไม้เปล่าไม่ใช่
โอ้โห
เป็นผลไม้บ่
โอ้โห
ไม่ใช่อ่ะเจ้ยมาเจ้ย
เปิด
เขาเห็น
มาเปิดเจ้ย
ดูเปิดดู
แล้ว
มาเปิด
ไม่กล้าบอกไม่กล้าว่า
ไม่กล้าบอกต้องให้ FC เห็นเอง
แอนแอนแอ
แต่แทนแต่แดนแต่
นแอนแอ
เอา
แดน
น
ช้าๆ
แต่แดนแต่แดนแต่แดน
ช้าช้าช้า
117
เฮ้ยโอ้
อะไร
ยโอ
อะไรอะไร
้ย
มันเหมือนเป็น
เอาก็117จริงๆนะ
เอองวนนี่บอก
ใครส่งอะไร
117
นี่ดี
มาให้
ด้วย
งวนนี่
ใครเนาะ อ่ะขอโชว์เลขหน่อยโชว์เลขหน่อยดึงเลขออกมาโชว์ก่อน
อ้าวมีอะไรอยู่ข้างในยก
117
โอ้
117 ราคาราคา
สงสัยลม
อ๋อป้ายแดงด้วยนะ
สงสัยลม
โอ
แดงเท
ป้าย
้
เลอร์เลย
แดง
117คืออะไร
มาตรงนี้ตรงนี้อ้าว FC ดูเอานะคะ
มีป้ายนะคะ
อย่าลืมนะอย่า
เพรา
ป้าย
ลืมนะ
ะเอาไม้กวาดออกไปทางพูดไหม
แปะไว้เลยแล้วดูของข้างในแบบนี้เนี่ย
เพราะไม้กวาดมาเข้า
มาดูของข้างในนะคะ
โอเค
โอ้
ว่าจะเป็น
โอ้
โอ้
อะไรโอ้
พัดลมไอน้
พัดลม
พัดล
ำ
โอ้เจ้ยมีพัดลม
ม
โอ้
นี่ว่าแล
เจ้ยมีพัดลมมา
โอ้อันนี้เขา
้
แล้ว
ว
ลองกัน
พี่น้อง
เป็น
กระแทก
เอามา
เอ
พัดลมโอ้ย
ลองกันกระแทก
้ย
เอาไปห้องใหม่
ติ๊กติ๊ก
เฮ้ย
เลย
ยกขึ้น
โอ้
โอ้
พัดลม
สบาย
ฮาตาริ
โอ
โอ้ส้บายมากเลยไปตั้งบ้านนอกบ้านนา
เจ้ยมีพัดลมแล้ว
โอ้
เจ้ยมีพัดลมแล้ว
มีแล้ว
แถมไม่ได้ปลั๊ก
เจ้ย
คันแต่ว่า
ไฟ
ปลั๊กไฟด้วยเนาะ
ได้ใช้ทันใจเลย
ใช่
โอ้สกอตไบรท์ได้ใช้ด้วย
ไปอยู่ไหน
โอ้
เต็มเลย
ก็ได้
ไม่ยังอันนี้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เห็นไหมค่อยเดา
ไขควง
ไม่รู้
ถูกค่อยว่า
นี่
แล้ว
ต้องเป็นพัดลม
ไขควงเก็บไว้
เหรอทำไมสาวปานทำไมเจ้าเดาถูก
พัดลม
เอาค่อยเดาถูกค่อยมีเซนส์
โอ้ ไหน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 
เหรอ
เจ้าเดาว่าเสื้อผ้า
โอ้
คอยก็นึกว่าแต่เสื้อผ้า
ป้าคำใสขอหนึ่งอัน
โอ้จะไป
ได้
พัดลม
ขอ
ได้เอาไปล้างไว้ล้างถ้วยได้อยู่เนาะ
เอาไว้ที่ครัวกลางอันหนึ่ง
เขาเฮ็ดกันกระแทก
เอา
ใช่โอ้
อะไรเอา
เขาใส่
ได้แล้ว
ไปล้าง
กันกระแทก
นะคะของ
ที่บ้านเจ้ยก็
มา
ไม่รู้ว่าของใครเนาะ
ไปล้างที่บ้าน
มาแล้วนะคะ
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆ
ของคุณคำ
คุณคำ
นะคะ
พา
พา
ของคุณ
อ่านชี้
คุณ
เหลา
คุณคำ
คำพ
พรม
พา
เหลาพรม
า
คำพาเหลาพรม
เราปม
ค่ะ
ค่ะหน้ากล่อง
คุยกันตั้ง 3 วัน
ขอบคุณนะคะ โอ
ก่อนจะฝากก็เลยบอกว่า
้ ได้แล้วนะคะถึงแล้วนะคะผ่านช่องป้าคำใสเนาะ
ของคุณคำพาเหลาพรมฝากไว้ให้สาวเจ้ย
ผ่านช่องป้าคำใสนะคะ คุณคำพานะคะ โอ้ได้รับแล้วนะคะ
ฝากให้สาวเจ้
นะ
ย
มา
เปิดคืน
ผ่านช่อง
วันนี้
นี้เลย
ป้าคำ
ก็ได้
ฉลองฉลอง
ใส
เปิดโชว์เลย
เปิดโชว์เลยเดี๋ยววันนั้นจะไปฉลอง
ฉลองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วเปิด
ห้องใหม่อยู่
เดี๋ยว
เบิ่งโน้ใส่จังไดมันใส่ไดเปิดเบิ่ง
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบ
ดู
ทดสอบเลย
ขอปลั๊กหน่อยพ่อพื้น
ใช้บ่เป็นแล้ว เอาลองมาเบิ่งใส่เสียบปลั๊กเบิ่งดู
ไม่ลองเร็ว พอฟื้น
ไม่ยากตั้งพัดลมไว้
อีเพาะ สายยางโอ้สาย
แล้วเจ้าก็ไปสายหน้าแต่พัดลม
ไฟมา
บอกว่าจะแกะเลยนะนั่น
สายหน้าอย่างนี้แหละสายไปสายมาเลย
แกเดี๋ยวก็าธิต
อ๋อ ปลั๊กไฟน่ะแกะ
มันเย็น
เคยได้แต่ว่า
โลด
ปลั๊กไฟเหรอ
ลาล่าบอกว่าอีแม่ขอหน่อยก็เลยให้ลาล่าไป
นี่เนาะมันเป็นแบบนี้เนาะ
เออนี่แหละเร็วรู้สูงเลย
เอาไปกองดากใส่โทรศัพท์โลดตบใส่พอ
กอง ใจโลดว่าเป็นหยังเนาะ
อันนี้ตลกตลกฮา
น
เดี๋ยวให้พ่อฟื้น
นะ บ่อวย
นะคะ
ี่นะคะทำยังไงเนาะไอ้พวก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
อันนั้นคือสายอะไร
ส่งพัดลม
ปลั๊กด้วย
น้อยมาให้สาวเจ้ย
ไม่ใช่พัดลมน้อยนะอันนี้มันเย็นนะ
โอ้เย็นเลย
เย็นเอาเข้ามุ้งก็เย็น
มีข้อความมีจดหมายด้วยอ่านจดหมายก่อนอ่านจดหมาย
มีจดหมายอะไรน่ะ มีจดหมายจดหมาย
ยังบ่
ก่อน
จดหมายน้อย
ประกอบ
เออ
ยังบอกประกอบใหม่แน่
เอา
เอาเฮ็ดได้เพิ่นสิไปเฮ็ดบ่เป็นได้อฮะ
ประกอบด้วยเหรอ โอ้โหสกอตไบเยอะเลยนึกว่าแค่สองอัน
อ่ะ
กันกระแทก
เอา
พี่เจ้ยไลฟ์ใกล้ๆตอนจะลง บอกเบอร์โทรด้วยค่ะ
เออ
เผื่อมีลูกค้าสั่งออเดอร์ค่ะ
เออ
นะคะเผื่อเป็นออเดอร์หน่อไม้เนาะ
ข้างหลังอีกข้างหลังอีกข้างหลังอีก
ออเดอร์น่ะหน่อไม้
พี่เจ้ยคะตัวเล็ก แต่ใช้ดีมากค่ะ
นั่นเห็นไหม
ที่บ้านใช้ประจำเครื่องไม่ร้อนนะคะเปิดทั้งวัน
ไม่ร้อนทั้งวันทั้ง้
โอ
ใช้ดีจริงๆ
คืน
โอ
น้องคำพาค่ะขอบคุณค่ะน้องคำพาเนาะเพราะว่า
้ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ขอบคุณมากๆนะคะได้รับแล
เออ รุ่
้
นอะไรนี่
ว
สีสวยด้วย
รุ่นอะไร
สีสวย
ฮากะลิ
ฮาตาลิ
ไปเถอะพัดเถอะ
แต่ว่ายัง
นั่นแหละค่อยอยากพัดแล้วนี่
ไม่เป็น ไปเอามาพัดดู
นะขอปลั๊กเลยนะโน่นโน่นโน่นหันไปเสียบปลั๊กใกล้หมวกกันน็อกน่ะ
ว่า เพราะว่าทำไมมันมีสายมีอะไรเนี่ยเอา
โอ้ยปลั๊กอยู่ใกล้ๆน่ะ
นี่ไงปลั๊กนี่ก็มีนี่นี่นี่
อันนี้เจ้าจะเอาไปยาวก็ต่อตรงนี้
โอ้มีนี่ด้วยเด้อไม่เห็นหมด
โอ้
ว้า
โอ้
ก็พ่อฟื้นเอาให้อยู่ดี
เช็คเช็คเช็ค
โอ
เช็คด้วยนะ
้มีตังค์ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านอีก อ่านอีก
นี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้อความ
่นะคะ โอ
ได้ทั้ง
้ฝากสติกเกอร์แท้ให้คนที่
ได้ทั้งพัดลม
ทำสายไฟจ้าให้คนที่ทำสายไฟ
โอ้
โอ้
ให้
ของพ่อฟื้น
ย เอ้
ผู้ใดเฮ็ดให้กับผู้นั้นละ
คุณ ของพ่อฟื้นนะคะ
เฮ้ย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 
โอ้ใส่กระเป๋าเลย
โอ้ดีใจ
เออเฮ้ย
ฮะ
เลย
เฮ้ย
โอ้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนที่ทำสาย
ขมักเขม้น
เฮ้ย
ไฟให้เนาะ
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ดีนะอ่านก่อน
ขอบคุณมากๆนะ
เอาตัวนี้
ยื่นให้แม่
คะได้รับแล้ว
ไม่
บุญถินอ่ะ
ถ้าช่างดำมาทำได้
นะคะเย็นแน่นอนเนาะ
เอาเสียบเสียบเสียบลอง
ช่างดำเลย
นี่ก็ไปไว้ครัวกลางด้วยแล้วก็เนาะ
เบิ่งดูใครจับคนนั้นได้
เออ
โอ้ขอบคุณนะคะ
เอาอยากรู้อยากรู้
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าว
มี
เฮ้ย
อ้าว
น้องคำพา
ดู ให้หมดนะ
เออเออมีอีกเด้อมีอีกเด้อ
โอ้ มันมี
นี่ดู
โอ้ยมีอะไรส่งมาอีกเยอะแยะเลย
คงจะเป็นตัวแบบ
ถุงเหรอ
โอ้โหถุงเออ
ถุงไปอัดหน่อไม้
อ๋อถุงไว้ใส่
โอ
บ่
หน่อไม้
้ถุงไปใส่หน่อไม้จริงๆ
ใส่แกงใส่หน่อไม้
ถุงอัดหน่อไม้
โอ
ถุงใส่หน่อไม้
นี่
้ถุงใส่หน่อไม้จุน
จริงๆนะคะ
ตัวนี้เป็นอัดตัวนี้น่ะเนี่ย
ปาน ปาน
เดี๋ยวก็จะฝากไว้ให้น้องคำพานะคะฝากขอชื่อที่อยู่ด้วยเด้อหน่อไม้อัดถุงนะคะเดี๋ยวจะฝากไป
เอออันนี้ เออค่ะ
ต้องอ่าน
ให้นะ
ถุงไปใส่หน่อ
ในนั้นนี่
คะ
ไม้อีก
เด้เบิ่งในกล่องเนี่ยบ่มีบ่ซื้อที่อยู่
ผู้ใหญ่ใจดี
แต่บางใดบ่บังนะ
ในกล่องนี้มี
อ่ะทดสอบ
เพราะ
สิเฮ็ด
เลยอีโป๊ะ
ว่า
ไฟนี่
เฮ็ดไปโลดเฮ็ด
เฮ็
ขอบคุณ
หยังไง
ดไฟเฮ็ดไฟ
น้องคำพาค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
บ้องใดก็ได้ คอยว่าเสียบเลยก็ได้นะมันมีปลั๊กอยู่เสียบก่อนอยากลองนี่อยากลองว่ามันแรงไหม
ไม่ใช่
อีโป๊ะอย่ามือสั่นอีโป๊ะ
ทำเป็นถาวร
โป๊ะอย่ามือสั่นแม่แม่ได้101อะมือสั่นเลยโป๊ะ
อย่ามือสั่นเด้อ เพื่อนเอาให้ค่าคนต่อไฟ
โอ้ดีใจดีใจ
ถ้าได้ 1,000จะ
เนาะ
โอ้ยังสิคืนอยู่ได้ดิ
ขนาดไหน
โป๊ะถ้าได้1,100อะโป๊ะมือสั่นแบบนี้
น้ำชาได้เลยเนี่ย น้ำชาเอาได้เลย
นะ
เอาไปโลดเอาไปซื้อ
คำพา เอาไปโลดเนาะ
น่ารักมากเลย
ขนม
เพราะว่าเราก็ได้นี่แล้วเนาะดีใจแล้วนี่นะคะ
มาแล้วโอ้ยพอจะเตรียมตัวกลับเลยเด้อวันนี้นะ
เอา
จาก
โอเค
อ่ะ
คุณน้องคำพานะคะ
นะคะ
ไม่รู้ว่าอายุกี่ปีเพราะว่าน้องคำพาก็เรียกน้องคำพา
ก็จะเตรียมตัวกลับก่อนเนาะ
แอดมินก็เตรียมตัว
เนาะ
นี่ไงลองเสียบปลั๊กดูใจร้อนนี่
กลับแล้ว สาวปางก็จะกลับแล้วขอเดินทางปลอดภัยเด้อ
นี่ เสียบอยู่เอาออกแล้วก็เสียบปลั๊กตัวนู้น
เอาสิเมื่อเราบ่ได้เนี่ย
เออสิเมื่อปะเลยได้เอาแม่เจ้ยมาส่งแล้ว
ผมก็อะไรแม่
เดี๋ยวทำให้แม่เจ้ยหน่อย
ก็กลับแล้ว
จะได้อยู่เนาะ
นั่นไงก็มีปลั๊กอยู่เสียบก่อน
แล้วเอามาใส่
ไม้เสียบทดสอบดูก่อน
ลอง
เออเอามา
ว่ามันเข้าแรง
ทดสอบ
เอามาดึงมา
ไหม
นั่นละ
เก็บเลย
แผนกทำไฟก็ทำไป
เปิดเป็นไหมทีนี้
เปิดมองได้บาท
เปิดเป็นไปไหม
เปิดไม่เป็นแล้วไม่รู้
เอามี
เปิด
ว่าอยู่
ที่เปิดไหม
เป็นไหม
ตรงไหน
ถ้าเปิดไม่เป็นก็นั่งใส่หน้าเอา
เอาก็ทำขึ้นหน่อยโอ้ย
เปิดไม่เป็นแล้วยังไม่ได้ที่เปิดเนาะ
นี่
เอาแล้วอีโปอีโปอย่าพาลงนะอีโป
เอาแล้ว นั่นไง
อีพวกนาเตี้ยวนั้นเขาฝากมาให้ก็
ปุ่มไหนทางนี้บอกทางนี้บอก ก็ไม่ทางนี้บอก
ยายคำสายบอกว่าเคย
นี่บอก
ตรงนั้นแหละตรงนั้นทีนั่นแหละ
ใช้
นี่แหละเนาะนี่
เออ
เอาตรงนั้นแหละหมุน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 
โอ้แม่นแล้ว โอ้
นะ
โอ้
เย็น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 
ไหนไหนไหนทดสอบดูสิ
ทดสอบแต่ละคน
เย็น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 
เอาเงยขึ้นเงยลงได้ค่ะ
อ้าว
โอ
โอ้เย็นเย็น้เย็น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 
เย็นดีมากเลยนะคะ
โอ้โ
จะปรับเลขอันไหน
ขอบคุณมากมากนะคะ
ห
ก็ได้เร็วก็ได้นะคะ
ตั้งโต๊ะก็ได้ตั้งกับพื้นก็ได้นะคะ
เจ้ยหันมาทางนี้หน่อยจะได้รู้ว่าเย็นไม่เย็น
โอ้
ขอรูปหน่อยอา
หันทางนี้ก็ได้เนาะ
นี่ทางนี้ทางนี้
ยกพัดลมโชว์
นี่
หันมาหันมาหาปลาโอ้
อืม โอ้
ไหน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 
เย็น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 
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เย็นไหม
อันนี้มันค่อยต้องเร่งแรง
เย็นนะห้อยเอา
มันมี
อีก
มองกล้องหน่อย
เร่งอยู่อ่ะลองปรับปุ่ม
นี่
โอเค
แม่มัน
นี่นะคะได้แล้ว
ยิ้มแก้ม
นี่
ใน
นะคะ
แต่โชคดีนะ
ใจอยากให้ยืนอย่างนี้นานๆนะหันมาทางนี้นานๆจะได้เย็น
โชคดีมากเลย
เห็นไหมปู่บอกว่าให้มาเนี่ย
เออ
สวัสดีค่ะ
มันโชคดี
ใช่เนาะโอ้โชคดีจริงๆนะคะ
เจ้า อยู่ไปนี่มันจะได้เงินก้อนบักกะเริ่มเทิมเลย
ต้อง
โอ
โอ้ขอบคุณขอบคุณ
้ย
อันนี้เก็บไว้มั่งพัดลมเวลามัน
ขอบคุณ
ก่อนมากระโหลก
อันนั้นนี่มาหมุน
คุณเยอะนี่เนาะก็จะม้างออกบอก
เอามาเซ็ต
เอาไว้ทำความสะอาดบอก
ไม่ใช่เวลามันอันหลวมมันอะไรมันมีอยู่
ได้แล้วนะคะตอนนี้ก็จะได้ไล่ยุงแล้วเนาะ
เอาได้
กลางคืน
อันนั้นบ่ได้อันนั้น
อันบอแนวลองเพิ่นลองมากับเป็นชั้นไล่ใส่ไล่
โอ
เพิ่นลงมาจ้ะ
พร้อม
้
อ้าวเย็นไหมคะเย็นไหมคะ
สไลด์ก็
เย็นเย็น
เย้
โอ
เย็น
ยังไม่เร่ง้นะอันนี้ค่อยๆเบอร์หนึ่งนะ
ไหนลองเร่งนี้มันมีที่ปรับอยู่ใจลองปรับมันอยู่ข้างๆมือ
โอ้นึกว่านั้น ปาน
หมุนหมุน
เธอเท่ามาเธอมาพี่วะ
นั่นแหละปิดเปิด
เธอนี่เลย
นี่ค่อยเปิดว่าแรงแล้วนะ
อันนี้แหละแรงแล้ว
เราก็เยอะอยู่หัน
แรงแล้วนะเห็นไหมเย็นมาทางนี้เลย
อันนี้แรง
ไปเอามาจาก
เพื่อน
โอ้
ไหนอ่ะ
หนู
ยหนาว
เอาจากไหน
ยุงนี่ปลิว
ฮะ
เอา
เลย
ให้คนที่ทำไฟดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่ร้อน
ผ้าถุงเขาเก็บไว้ มาก็เลยเอามาเสื้อค่อยมา
ใช่
ตอนนี้
จากกกอก
ก็กำลังสั่นสั่นสั่น
เดี๋ยว
อันกองอยู่นี่
อยู่นะคะ
เจอจะได้พัดได้ใช้แล้ว
ของเธอเออทำไมไม่เก็บ
กับสาวเจ้ยกลองใหญ่มาก
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ของค่อยก็อยู่นู้นอยู่ในกระเป๋านู้น ไม่ตัวนี้นะของเธอเฉย
ขอบคุณนะคะคุณน้องคำพาเนาะเดี๋ยวจะเก็บไว้
ก็ขอบใจมากๆเด้อคำพาเด้อ
เดี๋ยวจะฝาก
ให้สาวเจ้ยละเด้อ
ยิ้มเลยนะ
ถึงกับร้อง
รับ
หน่อ
คะ
ให้แล้วก็ให้สาวเจ้ยละเด้อ
ไม้เนาะ เพราะว่ามีถุงอัดหน่อไม้อัดถุงด้วยเดี๋ยวจะขอชื่อที่อยู่แล้วก็ส่งไปให้กินเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป
เขาอยากกินหน่อไม้ไล่
โอ
หน้าขอบคุณ
หน่อ้ไม้อย่าง
นี่นะคะ
ทุกกำลังใจนะคะ
อื่นเยอะ
ได้
สวัสดีค่ะ
ก็เลยบอกว่าโอ้ยเจ้ยนะ
ขอบคุณมากๆนะคะได้รับแล้วนะคะ เจ้ยก็ไม่ได้กลับนะคะ
แม่นหยัง
วันนี้ก็รอกลับพร้อมป้าคำใสเนาะ
นี่เสื้อค่อยก็อยู่นี่
รอกลับพร้อมป้าคำใส
เอาวะ ไม่ใช่ปลานี่นะขึ้นมาเป็นของอ้อ
ในการเจ้ยน่ะปู่
อ้อลูกสาวเจ้า
นี่ยังนั่น
บอกอยู่
ลูกสาวเฉานั่นแหละ
ปู่ก็จม
สาว
โอ
อยู่แต่
แอนเหรอ
้เนาะ
เจ้ยมานี่โอ้ชีวิตดีขึ้นเลย
เย็นแล้ว เย็นแล้วเย็นแล้วขอบคุณนะคะ คุณน้องคำพาเนาะ
อุ้ยไม่น่าเชื่อว่าพ่อฟื้นจะ
น้องคำพาพ่อฟื้นก็เป็นช่างด้วยนะคะ
เป็นช่างไฟด้วย
เป็น
โอ้นี่นะคะ
ต่อไปเข้าบ้านก็เป็น
นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ ได้รับแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
มันจะเยอะก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณน้องคำพานะคะมาก ๆนะคะ
ไง
ก็แม่เจ้ยก็ได้ห้องใหม่แล้วก็จะไปนอนที่นั่นเลยนะคะ
น้องคำพาก็ส่งมาให้จริงๆด้วย
งานจริง
ถ้าสาวปานมาก็
โอ้ขอบคุณ
เจ้ยได้รับแล้ว
ชวนนะคะชวน
มากๆแต่มันไม่ใช่ของค่อย
นะคะ
สาวปานไป
มันของนิดน้อย
อยู่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ประมาณไหน